โอเคครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับร้าน TopmanTopwatch นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปแยกแยะนะครับนาฬิกานะครับ Panerai นะครับทั้งหมดสองรุ่นนะครับเอ่อสองโมเดลและสองตัวนี้แล้วกันเนาะเป็นโมเดลยอดฮิตของ Panerai นะครับนั่นก็คือ PAM หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับก็ จะเป็นตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวของแท้นะครับหรือว่า Authentic นะอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Replica นะครับหรือว่าของเสมือนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราจะพากันไปนะครับแยกที่ตัว หน้าปัดนะครับเริ่มที่หมุดเข็มกันก่อนเลยละกันเนาะโดยนะครับหมุดเข็มของทางหน้าปัดของ Panerai นะครับ ตัวที่เป็นของแท้นะครับ ลักษณะของหมุดนะครับตรงกลางนะครับแล้วก็ลักษณะของหมุดตรงเม็ดมะยมเนี่ยจะต้องสวยงามนะครับส่วนมาดูของเทียบกันนะ ในส่วนของเทียบเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวหมุดเนี่ยจะมีความขรุขระนะครับการเก็บงานที่ไม่สวยงามนะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มๆ เล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับ ถัดมาส่วนที่แยกได้ง่ายอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นในส่วนของตัว front นะครับตรงคำว่าตัว A นะครับ Panerai ตัว A ตรงนี้นะครับอ่าตัว A เนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่าของที่เป็นของแท้เนี่ยนะครับ ตัว A เขาจะสวยงามนะครับสามเหลี่ยมเขาจะตรงดิ่งเลยนะครับ ส่วนในส่วนของตัวของเทียบนะครับ อักษรตัว A เขาเนี่ยก็จะมีเอ่อความไม่เรียบร้อยของเขาอยู่นะครับหรือถ้าเกิดเราพลิกเล่นกับแสงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวอักษร Panerai ที่เป็นของแท้เนี่ยจะมีความเงางามสวยมากๆนะครับ ส่วนของเทียบเนี่ยถ้าเราพลิกนะครับเอียงๆดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะเป็นสีขาวๆธรรมดาทั่วไปนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นความดำของหน้าปัดอันนี้ต้องอาศัยความชำนาญชำนาญนิดนึงนะความชำนาญเอ่อหน้าปัดเนี่ยครับของแท้จะเป็นดำลึกๆนะครับของเทียบก็จะเป็นดำที่มีเทาๆนิดนึงนะ อีกส่วนหนึ่งที่แยกง่ายนะครับจะเป็นส่วนของตัวเม็ดมะยมนะครับเม็ดมะยมตรงนี้นะ เม็ดมะยมเนี่ยจะต้องเป็นซี่เงางามทั้งหมดนะครับส่วนของเทียบเนี่ยตัวซี่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นหยาบๆนิดนึงนะครับ อ่ะต่อไปอันที่ง่ายที่สุดในการแยกนะครับตองหนึ่งแท้ปลอมนะครับ ก็คงจะเป็นด้านหลังนะครับ ปึ๊บอ่ะเมื่อเราพลิกเครื่องมาดูนะครับ ด้านหลังจุดที่สังเกตได้ง่ายที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวปลายเฟืองนะครับปลายเฟืองของแท้เนี่ยจะเงานะครับสวยงามมากๆนะครับน็อตทุกตัวจะต้องเงานะครับ ส่วนของเทียบเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะด้านๆนิดนึงนะครับอ่า เป็นยังไงกันบ้างครับชื่นชอบวิดีโอที่สอนการดูแท้ปลอมเบื้องต้นหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ร้าน Top Man Top Watch นะครับแล้วก็ท่านใดมีนาฬิกา Panerai นะครับของแท้สามารถนำมาขายที่ร้านได้แล้วก็ที่ร้านมี Panerai ค่อนข้างหลายรุ่นเลยนะครับแล้วก็ยี่ห้ออื่นด้วยนะครับไว้ติดตามกันใน อี พี หน้านะผมจะมาสอนดูในส่วนของตัวสเกลของฝาหลังนะครับว่าเอ๊ะฝาหลังเนี่ยมันดูยังไงนะครับบ๊ายบาย